สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า เกาหลีเนาะ ตอนนี้ 8 โมง 2 นาทีแล้ว พ่อนวลคะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้เฮาสิพาไปทำงานเนาะ
안녕하세요
ทำงานข้างนอก โอ้ มันต้องกลับไปข้างหน้า ปึ๊บ ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่ เดี๋ยวเราจะไปเก็บหินกันมื้อนี้ ไปเก็บหินต่อ เมื่อวานยังบ่เสร็จเนาะ นึกว่ามันสิแล้วเร็ว มันบ่แม่นแล้ว มันหลาย น้อยๆ แน่ๆ ก็เก็บออกเนาะ เดี๋ยวเราจะพากันไปเบิ่งชมบรรยากาศตอนเช้า 8 โมง ตอนนี้อยู่เฮียงซองเนาะ เฮียงซองดุนเน ไป ไฟเขียวแล้ว ไป คนขับรถ ไป ปีนี้ก็ขยายกิจการไปหลายเนาะ เดี๋ยวนี้ก็มีห้างร้านหยังก็มาติด มาเปิดอีกเนาะ หลาย สะอาดสะอ้าน รื้อถนนออกใหม่ข้างๆ เนาะ ทางย่างก็มีหม่องให้ย่าง เขาเจ้ามักออกกำลังกายเนาะ นี่ก็เป็นโรงเรียน เป็นสนามฟุตบอล โรงยิมก็มีอยู่ ของเด็กน้อยเนาะ โรงเรียนเด็กน้อย เดี๋ยวเราสิไปที่ทำงานกันเนาะ เดี๋ยวกลับไปติดตามที่ทำงานกันเนาะ คลิปหน้าต่อไป